สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครู panporn songkhacjon นะคะ หรือว่าครูวิค่ะ ผู้สอนวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ วันนี้เรามาเรียนบทที่ 2 เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย เรื่องการเรียงลำดับขั้นตอนการสอยซ่อนด้าย แบบฝึกหัดหน้าที่ 21 ถึง 22 นะคะ ขั้นตอนการสอยซ่อนด้าย 1. เตรียมอุปกรณ์ในการเย็บ 2. สนเข็มแล้วขมวดปมให้แน่น 3. พับริมผ้าทบ2ครั้ง 4. ใช้เข็มหมุดกัดตามแนวพับ 5. เนาตามแนวพับ 6. สอยซ่อนด้ายริมขอบผ้า 7. เลาะด้ายแนวออก การซ่อมแซมเสื้อผ้า การเนาตามแนวพับ เพื่อกำหนดแนวที่จะสอยซ่อนด้ายและยึดรอยพับให้ติดกับผ้าที่จะสอย ไม่ให้ผ้าเคลื่อนที่ขณะสอย เย็บได้ง่าย รวดเร็วขึ้น ถ้าใช้ด้ายเส้นเดียวในการสอยซ่อนด้าย ด้ายขาดได้ง่าย ทำให้ด้ายหลุดง่าย รอยสอยซ่อนด้ายเห็นได้น้อยที่สุด ชายกางเกงมีด้ายลุ่ย ต้องซ่อมแซมด้วยวิธีการสอยซ่อนด้าย เพราะการสอยซ่อนด้ายเป็นวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าที่มีด้ายลุ่ย การเย็บตะขอเกี่ยว โดยการแทงเข็มในช่องตะขอ 4-6 ครั้ง เพราะจะทำให้ตะขอติดแน่นกับเสื้อผ้าตะขอไม่หลุดง่าย การเย็บตะขอรับ โดยแทงเข็มขึ้นลงแล้วดึงด้ายให้ตึงทุกครั้ง เพราะจะทำให้ตะขอเกี่ยวไม่หลวมและหลุดได้ง่าย ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 21 ให้นักเรียนอ่านสถานการณ์การซ่อมแซมเสื้อผ้าแล้วตอบคำถาม ชายกางเกงนักเรียนแดง มีด้ายลุ่ยเพราะตะปูเกี่ยว นักเรียนคิดว่าแดนควรเลือกซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยวิธีใด เพราะเหตุใด การสอยซ่อนด้าย เพราะการสอยซ่อนด้ายเป็นวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้าที่มีด้ายลุ่ย ในการซ่อมแซม การสอยซ่อนด้าย นิชาแทงเข็มออกเกี่ยวเส้นด้ายที่ผืนผ้าชิ้นล่างแค่หนึ่งเส้นแล้วสอดเข็มเข้าไปในผ้าที่พับทบ การเกี่ยวด้ายเพียงเส้นเดียว จะทำให้เกิดผลอย่างไร ทำให้ด้ายหลุดง่าย ญาดาเนาตามแนวพับก่อนจะสอยซ่อนด้าย เพราะเหตุใดจึงต้องเนาตามแนวพับก่อนสอยซ่อนด้าย เพราะจะทำให้ผ้าไม่เลื่อน เย็บได้ง่ายรวดเร็วขึ้น นทีเย็บตะขอเกี่ยวโดยแทงเข็มในช่องตะขอ 4-6 ครั้ง เพราะเหตุใดจึงต้องแทงเข็มในช่องหลายครั้ง เพราะจะทำให้ตะขอติดแน่นกับเสื้อผ้าตะขอไม่หลุดง่าย มุกดาเย็บตะขอรับโดยแทงเข็มขึ้นลงแล้วดึงด้ายให้ตึงทุกครั้ง เพราะเหตุใดจึงต้องดึงด้ายให้ตึง เพราะจะทำให้ตะขอเกี่ยวไม่หลวมและหลุดได้ง่ายค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 22 นะคะ ให้นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนการสอยซ่อนด้ายโดยเขียนข้อความที่กำหนดให้ลงในแผนภาพความคิด แล้วตอบคำถาม ข้อ 1 จะอยู่ด้านล่างนะคะ 1 เตรียมอุปกรณ์ในการเย็บ 2 สนเข็มแล้วขมวดปมให้แน่น 3 พับริมผ้าทบ2ครั้ง 4 ใช้เข็มหมุดกัดตามแนวพับ 5. เนาตามแนวพับ 6. สอยซ่อนด้ายริมขอบผ้า 7. เลาะด้ายเนาออก เพราะเหตุใดจึงต้องเนาตามแนวพับ เพื่อกำหนดแนวที่จะสอยซ่อนด้าย และยึดรอยพับให้ติดกับผ้าที่จะสอย ไม่ให้ผ้าเคลื่อนที่ขณะสอย ถ้าใช้ด้ายเส้นเดียวในการสอยซ่อนด้ายจะเกิดผลอย่างไร ด้ายขาดได้ง่าย รอยสอยซ่อนด้ายที่ดีควรเป็นอย่างไร เห็นด้ายน้อยที่สุดค่ะ วิดีโอจบแล้วอย่าลืมถ่ายรูปตอนนักเรียนทำแบบฝึกหัดส่งครูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ